โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง พามาเที่ยวตลาด แม่ มาเที่ยวตลาดอีกแล้วครับวันนี้ บักทับทิมก็มี โอ้ พี่น้อง มีตลาด บักทับทิมก็มีนะครับ 39 โครนพี่น้อง โลหนึ่งพี่น้อง ผักนี่ขายผักชีพี่น้อง จะบ่แม่น นี่สะระแหน่ครับผม สะระแหน่นะครับ มัดครับผม โอ้ เลียดิดก็มีพี่น้อง บักเลียดิดอันนี้ มีใบพร้อมหมดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ครับ ตลาดครับ อันนี้ 14 โครนครับผม ต้นหอม นี่เป็นพริกพี่น้อง มะพริกหยวก
แตงไปซื้ออยู่พุ่นเนาะ
โอ้ บักอัน บักถั่วนี่ 29 ลดได้นี่เนาะ ตะกี้มัน 99 อยู่ติเนาะ
ไปกินกับอันนั้นเนี่ย
เออ เข้าใจแล้ว 29 โครนครับ บักบวบครับผม อันนี้บ่ยังเห็นให้นี่
ถั่วแปบ
ถั่วแปบพี่น้อง ถั่วแปบ 29 โครนครับผม โอ้ พริกที่ว่าข่อยสลบบ่นี่พริกนี่ แม่นบ่ ซื้อไปซิมจักเม็ดสองเม็ดแล้วนะ
บ่ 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 ตายอีกหวะ
159 โครนครับผม อันนี้บักพริกนี่ว่าผมสลบที่เขาตากแห้งบ่นี่ ผมแม่นบ่นี่พี่น้องเลย แตงน้อยก็มีพี่น้อง นี่ 89 โครนครับ บางอย่างก็คือนี่ติ๊ก
กระเจี๊ยบ
บักกระเจี๊ยบด้วยนี่พี่น้อง โอ้ เฒ่าพอดีเพิ่นฮู้จักบักกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ
มาบ้านค่อยเอิ้นบักถั่วเมือก
ถั่วเมือกบ่ นี่พี่น้อง 89 โครนครับผม แครอทก็มีครับ มะนาวก็มาครับผม โอ้ 59 โครนพี่น้อง ต่อกิโลได้ดิพี่น้อง น้ำ นี่พามาชม อันนี้ก็บรอกโคลี มันก็มีพี่น้อง นี่นะครับ ตลาดสวีเดนนี่สิล่ะพี่น้อง อยู่ในบ้านคนเด้อ เดี๋ยวบ่ได้อยู่ข้างนอกนี่มันหนาวพี่น้องเอ้ย
Vill du papaya? Vill du papaya?
Papaya แม่จัดให้ครับผม จักบาทละเท่านี้
149
นี่พี่น้อง ร้อยเท่าไหร่เกาะ
149
149 นี่พี่น้อง ซ้ำนี่ พี่น้อง ลูกชายจะกินแม่จัดให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย 149 โครน บ้านเฮาก็สิจักบาทเนาะ 300 400 บาทพี่น้องเอ้ยที่เนื้อบ้านเขาพี่น้อง129โอ้
ลามเนื้อแกะได้นี่
พูดพี่น้อง
เนื้อแพะเนื้อแกะ
เออเฮ้ยถือว่าอีกโลนึงบ่นี่169นี่ติ
อืม
169อันนี้
169เนียนต่อโลตัวนี้เนื้องัว
129 บ่
แต่ตัวนี้เออแต่ตัวนี้นี่เนื้ออันเนื้อแพะ
ถือด้วยเนาะ ดูเนื้อแพะด้วยพี่น้อง
เนื้อแกะนี่เด้เนื้อแกะผมแม่นเนื้อแพะนี่ได้นี่แกะนี่
โอ้เมื่อกี้นี่ห้างโรตีพี่น้องตรงนี้ร้านแขกครับตอนนี้ เมื่อกี้ร้านแขกครับอันนี้
นี่ร้าน
ร้านมักซิดาได้พี่น้อง เมื่อกี้ร้านโรตี อันนี้มีที่กดพร้อมพี่น้องที่นั่งกดนี่ย่ามคน อันนี้การไปจ่ายเงินเคาน์เตอร์กดเลยครับ กดเลยครับ กดแล้วก็ เลือกซื้อได้เลย โอ้มาผลไม้ปลอมบ่นี่หรือผลไม้แท้ โอ้ของแท้จังพี่น้อง14โคนโอ้ที่เราคนว่าของปลอมติ
ของแท้
14 โคนเออคือของปลอมถึงกันเนาะ
ลองนิดนำแต่
<laughs> โอ้บักส้มก็มีพี่น้องเอ้ยบักส้ม โลละ24นะครับ อันนี้คือ ที่สองสีพี่น้อง
มาก
องุ่นกล่องละ39โคน <coughs> นี่49ครับผม
ซื้อไข่โบ ทั้งที่เท่า
แตงโมก็มีโอ้แตงโม29คนพี่น้อง หน่วยหนึ่งพี่น้อง29คน โอ้บักหุ่งเฮิมต้น89ตำบ่แซ่บครับพี่น้องหุ่งเฮิม89คนแพงครับผม โอ้อยู่นี่ผักชีแพงพี่น้อง29 29สถานเหี่ยวบ่ล่ะพี่น้องอันนี้ สะระแหน่อุ้ยไปเอาดอกนี้ พุ่นน่ะ18คนพี่น้องเอ้ย โอ้ยผักอยู่เหี่ยวครับ บ่เป็นตาปานใดครับพี่น้อง ฮะ
ผักนี่ไปกินกับลาบนี่
บ่มีแล้ว ผักอยู่นี่เหี่ยวบ่เฒ่าเบิ่งได้จ้ะล่ะนี่
ผักชีมันเหี่ยวหมด
มีแต่อันนั้นแล้วอันมีแต่อันน้อยสีชมพูข่อยแล้ว
บักแลดิแลเลิศนี่นะ
เออ
เอาผักอันนี้บ้อง
เอาผักนี้จักอันหนึ่งก็พอแล้วมั้ง21นี่เออถึงได้แล้วเนาะ21คนครับพี่น้อง
ผัก เอาตัว21นี่บอก
เออ
ทำ
พี่น้อง กินกับลาบแซ่บเลยนี่เนาะเนี่ยลด50%ก็มี
โอ้มันเหี่ยว
เหี่ยวโพดเนาะ
มันเหลืองเอออยู่ลด50%
หมากหยังบ่นี่ติ๊กบ้านเฮามีอยู่ติ๊กหมากหยังนี่แบบนี้
ฮะ
หมากหยังเขาเอิ้นบ้านเฮานี่
พับ
ลูกพลับเด้พี่น้อง8โครน ลูกพลับ โอ้ถั่วงอกก็มีเด้อพี่น้องถั่วงอกสีดา17โครน นี่แหละครับนี่หน่วยนี้ที่เขามาตำแทนบักหุ่งพี่น้อง54โครน ตะไคร้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ24ครับผม โอ้ ครับเห็ดก็มีเด้อพี่น้อง เห็ด59ครับผม พริกหลากสีก็มีครับโอ้โห นี่พี่น้อง อะโวคาโด นี่มะเขือเทศ54โครนครับผม โอ้นี่พี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมเหมือนเดิมครับสวัสดีครับและสวัสดีครับผม ครับ